สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องจำนวนเต็ม ค่ะจำนวนเต็มนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภท ก็คือจำนวนเต็มลบ ศูนย์ และจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ ค่ะจำนวนเต็มลบนะคะ ก็จะเริ่มที่ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม โดยลดลงมาทีละหนึ่งหน่วยไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป ศูนย์ มีจำนวนเดียวก็คือเลข ศูนย์ นะคะ และสุดท้ายก็คือจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกเนี่ยจะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งหน่วยไปเรื่อยๆนะคะ หรือเรียกจำนวนเต็มบวกอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนนับนั่นเองค่ะ จากสไลด์นี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมักจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวาเสมอ หรือกล่าวโดยการกลับกันนะคะ ก็คือจำนวนที่อยู่ทางขวามักจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเสมอนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม ตัวอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเปรียบเทียบ ห้า กับลบหกนะคะ เราไปลงจุดบนเส้นจำนวนก็คือตรงกับเลข ห้า และลบหก พอลงจุดสังเกตเห็นว่า ห้า เนี่ยอยู่ทางขวาของลบหก แสดงว่า ห้า มากกว่าลบหก หรือกล่าวโดยทางกลับกัน ลบหก อยู่ทางซ้ายของ ห้า แสดงว่าลบหก น้อยกว่า ห้า นั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างที่ สอง ก็คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างลบสองกับลบห้า นั่นเอง นักเรียนดูนะคะ โดยการลงจุดไปบนเส้นจำนวนที่ตรงลบสองและลบห้า ดังนั้นนักเรียนสังเกต ลบสองอยู่ทางขวาของลบห้า แสดงว่าลบสองมากกว่าลบห้านั่นเอง หรือในทางกลับกัน ลบห้าอยู่ทางซ้ายของลบสอง แสดงว่าลบห้าน้อยกว่าลบสองนั่นเอง จากสองสไลด์นี้นะคะ นักเรียนน่าจะเปรียบเทียบจำนวนเต็มได้อย่างแน่นอน ไปดูเรื่องถัดไปนะคะ ก็คือการบวกจำนวนเต็ม มาดูตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือลบห้าบวกด้วยแปด ให้นักเรียนจุด ลงตัวเลขแรกก่อนนะคะก็คือลบห้า จากนั้นบวกด้วยจำนวนที่เป็นบวกอย่างลบแปดเราจะต้องเพิ่มไปทางขวาแปดหน่วยโดยเริ่มนับ หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยและแปดหน่วยปรากฏว่าตรงกับเลขสามดังนั้นลบห้าบวกแปดเท่ากับสามโดยตอบสามนั่นเองค่ะ ค่ะตัวอย่างที่สอง สี่บวกลบหก โดยเริ่มจุดที่สี่แต่บวกด้วยจำนวนที่เป็นจำนวนลบดังนั้นจะต้องลดลง หกหน่วย นักเรียนเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยดังนั้นตอบลบสอง ลบสี่บวกลบหกเท่ากับลบสองโดยตอบลบสองนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกทักษะต่อก็คือแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ค่ะคุณครูก็ขอจบ การสอนในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ